สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunshineTarot นะคะ ช่องพี่หมอดูได้ทุกเพศทุกวัยแทนเพศกันเอาเองนะคะและเป็นดวงโดยรวมนะคะพลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นดูเพื่อความบันเทิงเป็น guideline เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะเข้ามาแล้วตั้งจิตอธิษฐานสื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอนะคะก่อนจะรับชมรับฟังฝากช่วยกดติดตามกด save กดแชร์คลิปนี้กับช่องพี่หมอนิดหนึ่งนะคะใครอยากจะ support ของขวัญก็สามารถกดกล่องของขวัญใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักบ้านเขียวหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ ทุกคนที่ผ่านเข้ามาแล้วแสดงว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันนะมีวาสนาถึงกันเราถึงได้มาเจอกันนะคะ มาดูพลังงานหน้าไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกท่านนะคะ ขอเช็คพลังงาน3ใบแล้วกันเนาะว่าจะตรงกับท่านใดที่มาดูคลิปของพี่หมอณตอนนี้นะคะพลังงานจะตรงกับท่านใดนะคะ ว้าว Five of Swords พลังงานตรงนี้พลังงาน5ดาบ พลังงาน5ดาบเหมือนคุณเป็นคนที่เรียกว่าอะไรเป็นคนเก่งคนแกร่งนะคะ คนที่ทำอะไรทำจริงทำจังแต่ก็คอยมีคนคอยแทงข้างหลังคอยใส่ร้ายป้ายสีคอยหาเรื่องอยู่ตลอดเวลาแต่คุณเองก็ผ่านสิ่งเหล่านั้นไปทุกๆครั้งนะคะด้วยบุญกุศลผลบุญของคุณนะคะด้วยความคิดดีพูดดีทำดีของคุณคนเหล่านั้นทำอะไรคุณไม่ได้พลังงานคุณที่เกิดลงท้ายด้วยเลข5ได้ด้วยธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะคุณเป็นคนที่คนอื่นอ่ะ พ่ายแพ้ ยอมแพ้ต่อทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดนะบางทีเหมือนเริ่มด้วยกันสัก10คนอ่ะนะทุกคนถอยไปหมดประมาณ7คนนะถอยไปหมดแล้วคุณเองอาจจะ1ใน3นั้นที่ยังเป็นคนสู้ต่อเพราะคุณเป็นคนหัวใจแกร่งแกร่งมากๆเลยค่ะนะเกณฑ์การระวังนิดหนึ่งคนแทงข้างหลังคนคอยหักหลังนะคะ ที่ไพ่เตือนมาเนาะพลังงานหรืออาจจะเจอแล้วก็ได้ที่มาเจอคลิปนี้อยู่ตอนนี้นะคะทุกคน2เหรียญที่ผ่านมาอาจจะคิดมากเรื่องการเงินนะคะการเงินความรักหรือรอคอยเรื่องเก่าๆคนเก่าๆกลับมาได้ด้วยพลังงานธาตุดินนะคะมังกรผู้ประสบการณ์คนที่เกิดลงท้ายด้วยเลข2ได้ด้วยนะคะตอนนี้อาจจะหมกมุ่นในเรื่องการหางานหาช่องทางทำเพิ่มนะอยากมีงานมาช่องทางอื่นๆอยากมี overtime อยากมีเหมือนธุรกิจการค้าใดๆที่คุณกำลังทำอยู่หรืออยากมีเข้ามาเพิ่มอยากมีลูกค้าเพิ่มความคิดที่คุณริเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างนะกับขยับขยายช่องทางการหาเงินต่อไปนี้นะคะที่มาผ่านเจอคลิปนี้นะคะคุณจะเหมือนลักษณะการเงินคุณจะหมุนไหลคล่องมากยิ่งขึ้นนะคะหลังจากนี้ไปนะจะมีช่องทางที่ทำให้คุณพบทางแห่งความสำเร็จโดยเฉพาะทำอาชีพเรื่องการค้าขายนะคะ ว้าว Six of Wands พลังงาน6ไม้เท้านะคะเนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางติดต่อเจรจานะการดูงานใหม่ๆการสัมภาษณ์งานหรือโดนเรียกสัมภาษณ์งานนะถ้าสมัครงานไว้นะคะมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จสูงมากนะหรือพลังงานเนี่ยคนที่พี่หมอเจออาจจะได้รับชัยชนะความสำเร็จในบางสิ่งบางอย่างไปแล้วด้วยนะเหมือนลักษณะบางคนก็อาจจะเหมือนผ่านการพึ่งผ่านการสู่ขอการมั่นหมายไปก็เป็นไปได้ด้วยคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะพลังงานเนี่ยคุณเหมือนมีเกณฑ์การเดินทางแล้วมีโชคมีลาภนะคะการเดินทางเพื่อพบปะลูกค้า เปิดทางให้กับธุรกิจการงานการเงินของคุณด้วยนะคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ มาดูกันว่า ถ้าอยากจะสื่ออะไรบอกกับคุณนะคะ หลังจากนี้ไปนะ คุณจะต้องเจออะไรข่าวดีอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณบ้างขอให้พลังงานหน้าไพ่ออกมาตรงและแม่นยำต่อหน้าผู้ที่รับฟังคำทำนายนะคะ ดึงดูดแต่พลังงานบวกๆกลับไปนะคะ Seven of Cups เนี่ย คุณเหมือนกำลังคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆจริงๆด้วยนะช่องทางออนไลน์หรือการหาโอกาสให้กับตัวเองมีไอเดียมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์มากๆเลยสำหรับคุณนะคะเป็นคนที่จินตนาการสูงอยากมีบ้านอยากมีรถอยากสร้างครอบครัวนะคะหรือรอคนรักรอความชัดเจนต่อไปนี้ชีวิตคุณจะไบรท์ขึ้นคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองหรือหวังอยากมีสร้อยแหวนเงินทองนะมีบ้านมีรถคุณก็จะประสบความสำเร็จด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลประทานมาให้เหมือนจะร้องขอมานานความสำเร็จนี้ไม่สำเร็จสักทีแต่พี่หมอบอกเลยว่าฟ้าเปิดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ7วันหลังจากนี้7สัปดาห์หลังจากนี้จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณแน่นอนช้าสุดคือ7เดือนนะพี่หมอบอกเลยนะคะใครที่มองหางานใหม่ๆนะช่องทาง2ช่องทางขึ้นไปพี่หมอรู้สึกว่ามีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ที่จะต้องได้พบได้เจอได้ริเริ่มการกระทำเหล่านั้นแน่นอนพลังงานธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะการรอพบปะพบเจอใครหรือรอรักครั้งใหม่นะเปิดโอกาสรอคนคุยใหม่ หรือคนคุยใหม่ที่คุณดีลอยู่คุณก็อาจจะมีการมาสร้างสัมพันธ์พัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์นะ Nine of Swords คุณเหมือนอยู่ที่ผ่านมาเนาะลักษณะเหมือนเครียดคิดมากเลยนะเวลานี้นะหาทางออกอยู่ในเกณฑ์การเพิ่งเลิกลาและเพิ่งเริ่มต้นใหม่มองหาอะไรใหม่ๆดึงดูดสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตจากที่ผ่านมา introvert ปิดกั้นตัวเองไม่พบเจอผู้คนขังตัวเองอยู่ในห้องไม่พบเจอไม่เอาอะไรใหม่ๆต่อให้ใครป้อนอะไรใหม่ๆเข้ามาคุณไม่เอาไม่ว่าจะการท่องเที่ยวการอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณไม่อยากออกไปไหนอะอารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งๆอะนะแต่ต่อจากนี้ไปคุณบอกว่าทุกอย่างจบลงแล้วเหมือนมีเซนส์บางสิ่งบางอย่างนำพาให้คุณได้ออกจากจุดนั้นเพื่อมาเจอกัลยาณมิตรใหม่ๆพบเจอผู้คนใหม่ๆเดินทางไปในที่ใหม่ๆจะทำให้คุณหลุดพ้นจากวิบากกรรมในสิ่งที่คุณเจอผิดหวังเสียใจเครียดวิตกกังวลนะคะ พลังงานไพ่เตือนระวังเรื่อง การเจ็บปวดคอบ่าไหล่นะคะช่วงหลังความเครียดความนอนไม่หลับความเป็นซึมเศร้านะคะทุกคนระวังตรงนี้ด้วย The Hangman นะทุกสิ่งทุกอย่างรอการแก้ไขรอการพบเจอนะพี่หมอบอกเลยถ้ารักในการปฏิบัติธรรมสวดมนต์คุณจะผ่านตรงนี้ไปให้ได้คุณต้องทำจิตละวางปล่อยวางให้ได้นะอยู่ในจิตที่ เขาเรียกว่าจิตที่สงบปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างจะมาในวันที่เราไม่คาดหวังถ้าทุกสิ่งทุกอย่างเราทำบุญเรียกร้องจนเกินไปเฝ้ารอผลลัพธ์นะมันจะทำให้เราเหมือนเขาเรียกว่าดึงดูดให้เราแบบถอยลงอ่ะไม่คิดที่จะสู้ต่อไปเพราะฉะนั้นเรียกร้องอะไรไว้นะทำสิ่งใดไว้ก็ปล่อยให้มันโฟลว์สบายๆชิลๆนะคะอย่าไปกดดันตัวเองมันจะเป็นเหมือนลักษณะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกผิดหวังเครียดหาทางออกไม่เจอเพราะฉะนั้นบางเรื่องบางอย่างปล่อยวางบ้างก็ดีนะคะอย่าเอามาคิดให้หนักสมองหนักหัวทุกๆเรื่องนะคะถ้าเรื่องที่ไม่จำเป็นจริงๆควรที่จะตัดทิ้งไปบ้างนะคะ เห็นไหม Five of Wands พลังงานตรงๆเลยนะคุณเป็นคนเครียดคิดมากระวังเรื่องกรดไหลย้อนได้ด้วยเรื่องระบบสมองการไหลเวียนของเลือดระบบสมองอย่างนี้ได้ด้วยนะคะความคิดของคุณมันย้อนแย้งอะนะคิดสิ่งนั้นคิดสิ่งนี้ไอเดียเยอะแยะมากมายแต่ไม่ตั้งใจทำให้บรรลุเป้าหมายไม่โฟกัสเป้าหมายสักเรื่องเลยทำให้ตัวเองก็เลยเหมือนกลัวกลัวกล้ากล้าที่จะเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างคิดเองเออเองบ้างย้อนแย้งในความคิดของตัวเองมากๆเลยนะคะบางทีอาจจะมีปัญหาระวังเรื่องปากเสียงคนก๊อปปี้งานอย่างนี้ระวังเรื่องปากเสียงในที่ทำงานนะคะการทำงานไม่ลงตัวลงรอยบางสิ่งบางอย่างนะคะอยู่ในจุดของเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะนะพี่หมอบอกไพ่เตือนมาให้ระวังนิดหนึ่งนะคะพลังงานห้าไม้เท้าเนี่ยนะคนก๊อปปี้งานปัญหางานปัญหามือที่สามมือที่สามมีหลายรูปแบบชู้สาวเพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้องครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะที่นำปัญหามาให้คุณต้องเครียดต้องวิตกกังวลคอยตามแก้นะคะ ว้าวแต่คุณก็มีพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะพญาครุฑนะท่านนักรบที่เป็นผู้ชายเทพเทวาทั้งหลายพระศิวะพระนารายณ์พระพรหมพระพิฆเนศนะพระเจ้าตากสินพระนเรศวรนะคะแม้กระทั่งศาลหลักเมืองเนี่ยคุณจะมีเกณฑ์เหมือนจะได้พบเจอคนอุปถัมภ์ค้ำจุนด้วยจะเป็นต่างชาติต่างภาษามีแบ็คที่ดีมีหัวหน้างานที่ดีนะมีผู้บังคับบัญชาการที่ดีที่มีเหตุผลที่ใจกว้างนะที่ยอมรับฟังเหตุผลที่คอยอุ้มชูคอยช่วยเหลือคุณอยู่ยังมีแบ็คคนนี้อยู่พลังงานคนเกิดธาตุไฟนะที่เจอเมื่อกี้ในพลังงาน5ไม้เท้าและนี่คือพลังงานคิงถือถ้วยนะทุกอย่างคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนใช้เวลานิดหนึ่งอย่าใจร้อนนะคะสิ่งที่ใช่จะมาในเวลาที่เหมาะสมโอกาสที่ดีเท่านั้นนะปฏิบัติธรรมศีลห้าให้ถึงพร้อมนะคะสวดมนต์เนี่ยแล้วก็พี่หมอบอกเลยพลังงานธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกทำอะไรก็จะสำเร็จนะมีคนมาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนคุณแน่นอนอาจจะเป็นคน ที่คนนี้คุณน่าจะรู้จักแล้วแหละนะคะลักษณะคนผิวขาวคนหุ่นนักกีฬานิดหนึ่งนะคะชอบออกกำลังกายนะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีมีความมั่นคงจะเป็นคนรักครอบครัว พ่อแม่พี่น้องหรือคุณลักษณะแบบนี้เลยนะคะคนคนนี้มีคนยำเกรงพร้อมที่จะ support ให้คำแนะนำอยู่เบื้องหลังคุณเป็นอย่างดีเลยนะทุกอย่างจะผ่านไปได้นะคุณจะผ่านไปได้แน่นอนจะสำเร็จเพราะฉะนั้นพี่หมอบอกเลยช้าๆได้พร้าเล่มงามอย่าใจร้อนอย่าหุนหันพลันแล่นนะคะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยสองดาบคุณเป็นคนเครียดมากตอนนี้คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะบางสิ่งบางอย่างปิดหูปิดตาบ้างแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเองธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามลดความเครียดวิตกกังวลและทุกอย่างจะดีขึ้นลงท้ายด้วยเลข2สูงมากเลยนะคะมาดูพลังงานใต้สำรับนิดหนึ่งนะคะทุกคน Six of Swords พลังงาน6ดาบต่อไปเนี้ย คุณต้องหาเวลาพักผ่อนเยียวยาจิตใจกำลังเดินทางท่องเที่ยวการรอวีซ่าการรอเดินทางต่างประเทศคุณมีเกณฑ์ไปสูงต่างประเทศสูงมากเลยนะคะให้คุณปล่อยปลาหน้าเขียงปล่อยกบหน้าเขียงแบบนี้นิดหนึ่งนะคะจะช่วยคุณผ่านวิบากกรรมในครั้งนี้ได้ Six of Swords พัฒนาความสัมพันธ์กับคนรักนะหรือมีเกณฑ์การเดินทางทำงานต่างประเทศการงานมีสิทธิ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะเพราะฉะนั้นปล่อยวางหาเวลาพักผ่อนเยียวยาจิตใจ เขาเรียกว่าพักร้อนนะคะบางสิ่งบางอย่างอย่าไปจมปลักอย่าไปยึดติดอย่าไปเครียดจนเกินไปไพ่เตือนบอกคุณเลยเนี่ยพลังงานคุณเครียดออกมาเยอะมากเลยนะคะพลังงานเนี่ยนะคะดูสินะคะพลังงานเก้าดาบพลังงาน The Hangman กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลย สวดมนต์นั่งสมาธินะคะหรือไม่ก็ปฏิบัติธรรมกรวดน้ำบ่อยๆแผ่บทเมตตาให้กับตัวเองก่อนนะคะทุกคนนะ